สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ สามสิบเจ็ด นะครับ คุณอยู่กับผมครับ บิน หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะฮะ ก็วันนี้เรากลับมาพบกับภาพที่ สามสิบเจ็ด แล้ว และ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะครับผม ก็กลับมาสู่ภาพที่ สามสิบเจ็ด เพราะว่า Cafe Society ก็ยังไม่ได้ทำไปนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สอง รายการนะครับ Cafe Society แล้วก็ภาพที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด หรือว่าตอนนี้ใครอยากจะจอยคุยอะไรสนุกๆ ก็เชิญ follow ที่ Clubhouse ผมได้นะครับ ชื่อ หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด เหมือนกันครับผม ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนๆเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือท้องฟ้าก็ยังสวยอยู่ Sunny Day นี่คือแบบดีมาก เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากครับ ทีนี้หลังจากที่ผมเนี่ยเคยได้ทำ คอนเทนต์ที่มันค่อนข้างจะลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆเนาะ อี พี ที่แล้วผมมาแนะนำสำหรับ เอ่อ แนะนำเลนส์สำหรับผู้เริ่มต้นสำหรับกล้อง Leica เนาะ Leica M เนาะ อ่า อี พี นี้ผมก็จะลงลึกเข้าไป กับรุ่นที่เรียกได้ว่า เอ่อ คนที่เริ่มต้นใช้ Leica เนี่ย ซื้อมากที่สุด แต่ว่าเป็นรุ่นที่ผมก็ไม่ได้แนะนำเหมือนกันนะครับ เอ่อ นั่นก็คือ Leica M สาม ซึ่งเป็น Leica M ตัวแรก แล้วก็หน้าตาก็คลาสสิกมาก แบบตัวแรกอะ แบบ เอ่อ M Bayonet ตัวแรกอะครับ แล้วก็เอ่อผมว่าหน้าตามันหล่อจนแบบเป็น iconic ของ Leica เลย ช่างภาพในอดีตหลายๆคน เอ่อ ได้ภาพดีๆจากกล้องรุ่นนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไม่มีระบบวัดแสง ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มาใช้ตัวกล้อง Leica M สาม ก็คือ หยิบออกมาใช้หรือว่า อ่า จริงๆก็คือมีรุ่นน้องคนนึงเขาอยากแบบว่า เอ่อ เบื่อเขา เขา เขา เขาไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็เลยแบบบางทีใครมาขายอะไรผมราคาแบบสมเหตุสมผลผมก็ถ้ามีผมยังไม่มีผมก็ซื้อนะผมชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางตัวผมก็เก็บไว้นาน แต่ว่าจริงๆ M สาม เนี่ยผมมีแบบ M สาม มันแบ่งเป็นสองรุ่นเนาะ เอาง่ายๆก็คือ Single Stroke ก็คือขึ้นไกครั้งเดียวแล้วกดชัตเตอร์ได้เลย กับ Double Stroke ซึ่งต้องขึ้นสองครั้งถึงจะกดต่อหนึ่งชัตเตอร์เนาะ ซึ่งบางคนก็บอกว่า Double Stroke แม่งมันกว่าขึ้นแล้วแบบรัวรัวรัวอะไรอย่างเงี้ย มันต้องขึ้นสองทีคือแบบมันเป็นเรื่องของ feeling การใช้งานล้วนๆเลยครับ ตัวของผมเองเนี่ยมี Single Stroke อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้แล้วก็ก็ไม่ได้เอามาใช้ แต่วันเนี้ยผมจะมาพูดถึงการที่ผมใช้ชีวิตอยู่ประมาณแบบเดือนกว่าๆกับกล้อง Leica M สาม Double Stroke นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มา เออ ตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง หลายๆคนทักมาตอนผมลงสตอรี่ไปว่า เฮ้ย คุณบินกลับมาใช้ Leica M สาม แล้วเหรอ จริงๆผมว่ามันก็ เป็นการหาทำแล้วก็เป็นการสร้างคอนเทนต์ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า เออ เอาลองมาใช้หน่อย บาง บางเรื่องอ่ะ เมื่อก่อนเราไม่เคยชอบ เราไม่ชอบ แต่ว่า เดี๋ยวนี้อาจจะชอบก็ได้ เพราะเมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ยผมไม่ชอบกินข้าวมันไก่แล้วก็ใส่อะไรนะน้ำจิ้มมันที่เป็นแบบเต้าเจี้ยวอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยแม่งไม่อร่อยว่ะแต่พอเดี๋ยวนี้นะพอโตขึ้นมาแล้วเฮ้ยแม่งก็ชอบว่ะ เหมือนเมื่อก่อนไม่เคยชอบเอ่อเอ่อ Leica เอ็ม หก เจ เดี๋ยวนี้ก็ชอบ เมื่อก่อนไม่เคยชอบเลนส์ฟุ้งๆต่อเดี๋ยวนี้มีแต่เลนส์ฟุ้งๆไม่มีเลนส์คมๆเลยครับก็เลยลองกลับมาใช้ Double Stroke Leica M3 ตัวนี้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวของผมเองเนี่ยหลังจากที่ใช้มาประมาณ เดือนกว่าๆเนาะ ผ่านฟิล์มไปประมาณแบบ น่าจะประมาณสิบม้วนมึงผมก็ใช้ถ่าย test ตัว Original Product ของ Ella บี เค เค ด้วยแต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนนะครับ Leica M3 เนี่ยมันไม่มีวัดแสงเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ เอ่อเครื่องวัดแสงแยกซึ่งตัวเครื่องวัดแสงที่ผมใช้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าผมเลือกด้วยหน้าตามันล้วนๆเพราะใส่กับ M3 แล้วก็หล่อเป็นเครื่องวัดแสงที่มาจากจีนนะครับชื่อ Dumo นะ ดี โอ โอ เอ็ม โอ ก็ลองหาซื้อดูแต่ว่าถ้าเป็นผมผมแนะนำนะผมว่าผมไม่แนะนำอ่ะผมรู้สึกว่า มันเชื่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะคือกดวัดแสงสองครั้งก็คือแบบแม่งไม่เท่ากันแล้วเอาพูดตรงๆแต่ว่าหน้าตามันหล่อในราคาประมาณ สามพันห้าร้อย สำหรับเครื่องวัดแสงที่ใส่แล้วหน้าตาหล่อก็ก็โอเคแต่ถามว่าผมเชื่อมันไหมผมก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจเรื่องหลักการวัดแสงเนี่ยโดยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเข้าใจว่าจะต้องวัดแสงตรงไหน อะไรยังไงแล้วเราจะต้องเฉลี่ยค่าแสงอะไรยังไงเนี่ยขอให้เครื่องวัดแสงมันทำงานแล้วแบบพอบอกเราเป็นไกด์ๆคร่าวๆเราก็จะประมวลผล ได้อยู่แล้วคือตามหลักความเข้าใจของใครหลายๆคนเนี่ยบางทีถ้าเครื่องวัดแสงของกล้องเนี่ย แจ้งมาบอกว่ามันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางแล้วแต่ไม่ถ่ายออกมาแล้วมันไม่เหมือนตาเห็นนี่จริงๆแล้วเรื่องวัดแสงเป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนมากเลยนะครับมันไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่าการวัดแสงที่ถูกต้อง เนี่ยที่แบบอยากจะได้แบบที่เราได้เนี่ย ไอจุดจุดมันจะต้องอยู่ตรงกลางนะเออมันจะต้องพอดีกับเครื่องวัดแสงนะมันอยู่ที่การใช้งานของเรา ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมตีว่า เอ่อผมมีเครื่องวัดแสง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่เหลือเป็นความรู้สึกของผมล้วนๆซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็กลับแปลกเข้าไปอีกครับทำให้ผมไร้ความกดดันในการถ่ายรูปเลยเพราะว่าก็คือแบบแม่งวัดแสงมั่วอยู่แล้วอะเอาพูดตรงๆ คือแบบไม่รู้อะไรอยู่แล้วอะคือแบบเออตรงๆเลยอะ ก็ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอะโฟกัสให้เข้าแล้วก็เอาลองคำคำค่าวัดแสงดูซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาถามว่าอืม มันก็ด้วยความที่เรารู้ว่าเราวัดแสงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอะเราเลยไม่คาดหวังมั้งเราก็เลยไม่ซีเรียสกับมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วแต่ก็คงไม่เอาไปใช้ในงานสำคัญนะครับคงไม่เลือกไปใช้ในการถ่ายภาพที่มันสำคัญสำคัญที่เราพลาดไม่ได้น่าจะเป็นกล้องแบบเปลี่ยนอารมณ์เหมือนขับรถเล่นวันเสาร์อาทิตย์มากอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็ผมก็จะสรุปมาประมาณสี่ข้อที่ผมชอบเกี่ยวกับกล้องตัวนี้เนาะ หนึ่งคือ ชัตเตอร์มันนิ่มดีครับ มันแบบเฮ้ยมันคลาสสิกมากเลยอะกลไกของมันเวลาขึ้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยแม่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือน Leica M ตัวอื่นๆเลย ซึ่งส่วนตัวผมเองผมชอบ เอ็ม สอง เอ็ม สอง ไม่มีวัดแสงเหมือนกัน แต่ว่ามันมี frame line ที่มากกว่า เอ็ม สาม เอ็ม สาม ใช้ได้แต่เลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรเลยที่ผมมีนะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งอึดอัดใช้ เจ็ดสิบห้า Summilux ที่ผมใช้บ่อยๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออใช้ได้เลนส์ห้าสิบมิลตัวเดียวแล้วเราก็ชอบเลนส์ห้าสิบมิลอยู่แล้วด้วย ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่า feeling ในการถ่ายชัตเตอร์มันนิ่มดีครับ ความรู้สึกเวลากดลงไปแล้วมันกรึบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับ เอ่ออันอื่นๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดชัตเตอร์ให้ฟังดีกว่าเนาะ อันนี้เป็น double stroke เราก็ต้องขึ้นสองทีเนาะ อ่าเป็นไง cool มากยิ่งเป็น speed shutter ที่มันช้าๆหน่อยนะ มันแบบ ยี่สิบห้าเนี่ยมัน เออเป็นไง มันกรึบอะ โอ้สุดยอด ลองที่ชัตเตอร์พันดูมั่งที่เร็วที่สุดของมันเนาะแล้วก็ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันประหลาดอย่างหนึ่งคือชัตเตอร์มันลงท้ายด้วยแบบหารด้วย ห้าลงตัวแบบยี่สิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า ห้าร้อย ร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย พันอะไรอย่างเงี้ย ลองดูพันนะ อ่ะ มันแบบ เออกรึบมากอ่ะลองดูแบบช้าอีกทีนึง ว่ามัน feeling มันดีขนาดไหน เออเป็นไง มันแบบ มันแบบกรึบกรึบชึบชึบอะชัตเตอร์แม่งนิ่มบอกเลยว่าเฮ้ยดี feeling ในการใช้คือแบบดีมากแต่ว่าช่องมองภาพก็ห่วยเหมือนเดิมด้วยตัวของผมมันห่วยมันเก่าแล้วเนาะ มันให้มันได้แค่โฟกัสเข้ามันก็น่าจะโอเคแล้วคือพอเราขับเหมือนเราขับรถวินเทจเราไม่ได้คาดหวังอะไรอะ อาจจะแบบชอบอาการดื้อของมันหรือว่าอะไรอย่างงี้ของมันซะด้วยซ้ำ ข้อที่สองก็คือ มันสวยครับ แล้วก็มันมีความคลาสสิกแล้วก็วินเทจมากๆคือ body ก็จับแล้วรู้สึกเป็นเหล็กเป็นทองเหลืองแบบเต็มๆเลย แล้วทีเนี้ยเออ มันด้วยอะไรดีไซน์อะไรหลายๆอย่างของมันคือแบบไอ้เหี้ยแม่ง original จริงๆอะแทบจะแบบว่าไม่มีความเป็นแบบ รู้สึกถึงรุ่นใหม่เลยอะเออเนาะมันแบบวินเทจแบบ truly vintage อะพูดไม่รู้จะพูดยังไงอะวินเทจแบบจริงๆอะ เออ ข้อที่สามก็คือผมมีความรู้สึกพอใช้กล้องตัวเนี้ยผมลุยได้อะไม่ต้องระวังอะคือกระแทกก็กระแทกได้ด้วยเฉพาะด้วยแบบว่าไม่ใช่กระแทกอย่างนั้นสิหมายถึงว่าเราสะพายไปเราไม่ต้องระวังมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความที่แบบว่ากล้องที่ผมได้มาอาจจะเป็นสภาพลุยแล้วผมก็ใช้แบบไม่ต้องระวังเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่มันไม่มีระบบไฟฟ้ามันเป็น mechanic อย่างเดียวเราก็ไม่ต้องระวังอะไรมากอะฮะมันเหมือนแบบรถถังอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นรถถังจริงๆลุยได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยคือแบบเอ้ยลุยได้แบบไม่ต้องระวังมากแบบ เออถึกทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แน่นอนเลยครับ ข้อที่สี่ข้อที่สี่ซึ่งมันก็พ่วงมากับข้อที่สามก็คือมันไม่รู้สึกพะวงอะไรทำให้เราถ่ายรูปได้แบบสนุกขึ้นคือแม่งไม่คาดหวังผลลัพธ์ที่ตามมาว่า <laughs> รูปมันจะออกมาวัดแสงพอดีหรือไม่พอดีมันเหมือนไปแบบตามความรู้สึกใช้แล้วแบบมีความสุขจริงๆคือแบบเออแต่ถ้าเราก็จะอาจจะเครียดว่าแบบเฮ้ยตกลงต้องใช้ค่าวัดแสงเท่าไหร่อาจจะเครียดตรงนั้นแต่ว่าโดยรวมๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นกล้องที่ถ่ายแล้วมีความสุขมากๆตัวนึงเลยนะ เออ ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบในตัว Leica M3 เนาะแต่ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือหนึ่งเปลี่ยนฟิล์มช้า เพราะมันจะต้องใช้แกนสองอันนะครับมันจะแบบยากลำบากอะ่ะคือผมว่า เพราะว่าตัวของผมมันเป็นแบบ original ไงผมเห็นบางคนก็มีแบบตัวแปลงนะให้มันเปลี่ยนเร็วเหมือนพวก Leica เอ็ม หก อะไรเงี้ยแต่ของผมแบบ ช้ามากอะ่ะแล้วก็แบบเออผมว่ามันช้ามันยังไงขั้นตอนมันเยอะมันต้องค่อยๆใส่อย่างเงี้ยแต่ถ้าใส่เซียนๆแล้วก็อาจจะเร็วแล้วก็ได้แต่ผมไม่ได้ใส่เซียนขนาดนั้นไง แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันไม่มีระบบวัดแสงอืมอันนี้คือแบบไม่ชอบเลยถามว่ามัน practical ไหมมันไม่ practical เลยมันก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ love you hate you อะไรอย่างเงี้ยหรอไม่รู้ว่า love hate situation หรอ ถ้าให้เลือกเป็นกล้องตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่ได้พกกล้องตัวไหนเลยแล้วพกให้มันไปไหนมาไหนเนี่ย โอ้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมก็คงไม่เลือกเนาะคงไปใช้กล้องที่มีวัดแสงดีกว่า แต่ว่าเพราะว่าวัดแสงมันวัดแสงผ่านเลนส์แล้วก็ค่อนข้างจะเชื่อได้เนาะผมน่าจะเป็นผมน่าจะยืนยันคำเดิมว่าแนะนำเป็น Leica เอ็ม หก อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ เพราะว่ามันไม่ practical จริงๆอ่ะคนถ่ายรูปอย่างเราบางทีมันก็ต้องการความแม่นยำนิดนึงเนาะแต่ถ้าต้องการแบบไม่คิดอะไรมากเอา feel เอา mood อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าคำเอาว่าเอา feel เอา mood ของแต่ละคนคือเหมือนกันไหมแต่ถ้าแบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยคือชอบ feeling ในการกดชัตเตอร์ชอบความคลาสสิกชอบแบบไม่ต้องพะวงแบบบางทีเราแค่อยากจะเก็บ moment นั้นไว้โดยเราไม่ต้องการความ perfect ของมันมากหรือบางคนอาจจะวัดแสงจน perfect ก็ได้นะก็มีไว้ก็ได้ครับแต่ถ้าถามว่ามันเป็นกล้องที่ดีไหมก็สรุปเลยว่า Leica M3 Double Stroke ที่ผมอยู่มา เอ่อใช้มาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยมันทำให้ผมมีความสุขนะแล้วก็ happy ในการถ่ายภาพความตึงเครียดต่างๆก็น้อยลง คือมันก็กลับให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างตรงข้ามกับคุณสมบัติที่ไม่ practical ของมัน แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนผมว่าผมเคยฟังช่างภาพคนหนึ่งจะจะไม่น่าจะจำชื่อไม่ได้แต่ผมชอบคำพูดของเขานะครับว่ากล้องที่ดีที่สุดก็คือกล้องที่อยู่ในมือคุณนี่แหละครับหาเวลาหาโอกาสออกไปถ่ายภาพกันดีกว่าเนาะก็เลือกให้มันเป็นน้ำจิ้มเป็นกล้องที่สำหรับแบบ เอ่อไปถ่ายท่องเที่ยวไปทำอะไรอย่างนี้มีความสุข enjoy อยู่กับ moment ที่อยู่ข้างหน้าก็น่าจะดีกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าหาโอกาสออกไปถ่ายรูปกันแล้วก็เก็บภาพเอ่อ moment ต่างๆที่สำคัญเพราะว่าบางทีผมคิดว่าเรื่องราวข้างหลังภาพถ่ายน่าจะมี ความหมายกับทุกๆคนที่รักการถ่ายภาพนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับภาพที่สามสิบเจ็ดนะครับฝาก Subscribe ใน YouTube Channel ของผมด้วยหรือว่าฟังทาง Spotify หรือว่า Apple Podcast ก็ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ